สวัสดีครับนะผมจากเอกธิรุตศิริวงศ์ณอยุธยานะครับ อ่าวันนี้อยู่ดีๆนะมีนะเอกสารมานะครับข้างในเป็นวัสดุอะไรผมไม่ทราบนะครับ ส่งมาจากคุณสมบัติ นามสกุลอ่านไม่ออกนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดสอง นะครับชื่อผมเบอร์โทรถูกต้องนะครับอ่าเรามาดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ ซึ่งในที่มานี่ผมไม่รู้จักนะครับใครก็ไม่ทราบนะครับไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไร ดูดีมีพัสดุมาครับ นะครับแปลกใจมาก วันนี้เราไปดูว่า เขาคือใคร ส่งอะไรมานะครับอ่าเอาแล้วครับ มาแล้วดูต่อครับข้างใน อาจจะบอกว่าเป็นกัญชานะครับ
เดี๋ยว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 
นี่นะครับ ดูนะครับดู ขออนุญาตตัดที่นี่นะครับ โปรด ไม่ทราบนะครับข้างในเป็นอะไรนะครับ เป็นแห้ง เป็นแท่งด้วย โอเคครับประหลัดขิกนะครับอันเริ่มเทิมเลยประหลัดขิก แล้วประเด็นคือ ใครส่ง ใคร ใครที่ส่งประหลัดขิกให้ผมเนี่ยคือใครเขาเป็นใคร ส่งประหลัดขิกมาให้ดูดูครับดูดูอ่าชัดๆเลยนะครับประหลัดขิกชัดๆเลย โอเคมีเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ